สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็กลับมาเล่นกับเกมนี้อีกเช่นเคยที่แบบว่าปัญหาเยอะเหลือเกิน ตอนนี้เราเจอรูบิกเลยครับผม โอ้รูบิกเกิดตรงนู้นเลยวะ แล้วมาเลยปะเนี่ย โอ้โห มีรูนเหรอวะน่ะ โอเคเหมือนเขาจะเจอเพื่อนนะผมขอไปแกะรูบิกก่อนแล้วกัน ถ้าเจอตัวนี้พยายามแกะรูบิกนะครับผมไม่งั้นเราจะเล่นยากนะ โอเคขอแกะตัวนี้ไม่น่าจะ warp มาหรอกมั้ง เขาน่าจะไล่เพื่อนอยู่นะครับผมตอนนี้เพื่อนเจ็บไปแล้วด้วย อุ้ยเขาเดินมาน่ะทันไหมเนี่ย น่าจะทันนะผมว่าเนี่ยอุ้ยแล้วเปิด skill ไม่โดนผมเฉยอะไรวะน่ะ อุตส่าห์ยืนนิ่งๆนะเนี่ย โอเค ตรงนี้แมทเทพเล่นได้ครับผมกล่องพยาบาลผมก็ร่วงแล้วดิอุตส่าห์เอาเข็มแดงมาไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า ผมยังไม่ได้ boon totem เลยตอนนี้คือเอา boon totem มาแต่ยังไม่ได้ใช้เลยอุ้ยโอ้โห มาแบบนี้ผมก็กระโดดจริงไปก่อนจะตียัดอย่างเดียวเลย เขาจะตียัดอย่างเดียวเลยวะ เอ้ย moonwalk การ step moonwalk โอ้โห โดนไปก่อนนะหนึ่งเครื่องเพื่อน โอเคครับผมเราโดดหน้าต่างไม่ได้นะตอนนี้หน้าต่างล็อกอยู่ ผมน่าจะโดนตีหนึ่งทีเนี่ย โอ้โหระยัดไม้มาเลยไงยังไม่อยากเสียไม้อะเก็บไว้ก่อนแล้วกันไม้แม่เทพตรงนั้นมันสามารถเล่นได้นะครับผม เรามาเล่นตรงนี้ก่อนโอเคเล่นตรงนี้ได้อยู่ ไปไหนวะเหมือนจะมาดักโอเคสวย เอ้ยเข้า safe zone ทันไหมเนี่ย น่าจะเข้าทันอยู่นะ โอเคทันอยู่ทันอยู่ได้อยู่มีคนจุด boon แล้วว่ะ โอเคมาหลอกไฟแล้วผมรอเอาไปที่หน้าก่อนเพื่อนเอาไปที่หน้าก่อนนะยัดไม้ของเราอะ โอเคครับผมกลับไปเล่นที่เดิมได้ กลับไปเล่นที่เดิมได้เราเล่นอยู่โซนนี้ได้นะครับผมเพราะตอนนี้ไม่มีเครื่องปั่นไฟนะ เราสามารถเล่นตรงนี้ได้ยาวๆเลย ไม่ก้าวข้ามโอเคน่าจะเดินตามมาผมไปเล่นไม้ตรงนั้นดีกว่า ผมนี่ห่วงไม้แมทเทพอย่างมากเลยว่าเขาน่าจะยัดปะเอาไปก่อนไม่ยัดด้วยวะ โอเค โอ้โห ต้องเข้าบ้านใหญ่วะไม่งั้นไม่ได้เสียตายยากก่อน ตายยากไปก่อนกระโดดหน้าต่าง อะไรวะนั่นโอเคเขาพังจุกเด็กของผมไปแล้ว เอ้ยเหมือนจะไม่เอาปะเนี่ยโอ้โหไม่เอาเฉยเลย ผมลากมาหารูบิกดีที่เขาไม่เห็นนะเนี่ย <laughs> โอเคผมเก็บรูบิกก่อนแล้วกัน เฮ้ยเก็บก่อน เข้าไปแกะในแม่เทพดีกว่าเผื่อเข้ามานี่จะแย่เอาพูดแบบนี้ก็ยาวๆนะโดน2เครื่องแล้วเนี่ย โอเคขอแกะรูบิกก่อนแล้วกันเฮ้ยมาโอ้โหไม่ทันนะเนี่ยผมเจ็บอยู่ด้วยไงจะฝืนก็ไม่ได้ โอ้โหหัวใจไม่มีเสียงหัวใจไม่มี ผมต้องพับปะเนี่ย โอ้แย่แล้วถ้าผมล้มคือเขาจะได้รูบิกเลยนะครับผม พังไม้เปล่าพังดิอุ้ยโอ้โหนึกว่าจะพังไม้แย่ละ หลอกโอ้โหเรียบร้อยได้รูบิกว่ะ ตอนนี้เขาได้รูบิกแล้วนะครับผม โหเพื่อน <laughs> เขากลับมาเฉยเลยไม่คิดว่าจะเดินกลับมาเนี่ยแบบ เขาโซนผมนะเหมือนเขาจะโซนมีคนไปเก็บรูบิกแล้วนะครับผม เพื่อนโอเคมีคนมาดึงนะครับผมให้กลับมาซ้ำมะเนี่ย น่าจะกลับมาซ้ำนี่ไงผมมี perk โทรศัพท์ไม่เป็นไรแล้วผมก็72ใจเย็น <laughs> ยังโดนตีอยู่เหมือนเดิมตอนนี้72ยากนิดนึง ไหนโอเคยังตามอยู่นะเฮ้ยตามปะเนี่ย เหมือนจะยังตามอยู่โอเคนี่ไง มายาวๆผมมีแทงนะ เขาเดิน moonwalk เก่งจังวะคนเนี้ย <laughs> ชอบการเดิน moonwalk ของเขาอะ ยัดเปล่าอุ้ยโอ้โหเปิด skill โอเคสวยยังได้ต่อยาวๆแบบเนี้ย แบบนี้ก็ยาวๆ โดดหน้าต่างได้แล้วก็โดดอุ้ยโอ้โหมันจะไม่เอาอีกแล้ว มาแล้วก็ไป โอเคครับผมตอนนี้เหลือแค่2เครื่องนะผมยังไม่ได้ปั่นสักเครื่องเลย เขานี่แบบแค้นผมจัดแล้วเขามีหัวหมูด้วยไง คือจะทำให้เราฮิวแบบฮิวช้ามากขึ้นด้วยผม จะว่าไปนี่ผมก็ยังไม่ได้บูนเลยนะครับผมขอบูนก่อน ตัวนี้ไม่มีโทเทม <laughs> ขอหาโทเทมก่อน เอาบูนฮิวมาทั้งทียังไม่ได้ใช้เลย ตรงนี้มีหรือเปล่าไม่มีโทเทมนะครับผมตอนนี้รูบิกเกิดแล้วด้วย โอเคตอนนี้มีโทเทมขอบูนก่อนแล้วกันนะ โอเคเราได้บูนแล้วนะครับผมมีคนไปเอ้ยมาว่ะโอ้โห มาเอาผมเลยคนนี้เขาดูแค้นผมมากแล้วเนี่ยไล่ผมตั้งแต่ต้นเกมยังตอนนี้ยัง <laughs> ไม่เลิกไล่เลย โอเคโอ้โหแล้วผมบูนตั้งนานอย่าบอกพังบูนผมอีกโอ้โหเรียบร้อย พังบูนผมเฉยเลย โอเคต้องรอเขาพังไม้ก่อนโอเคพังแล้วนะครับผมเราฉีกได้ ผมจำได้ว่าผม เอ้ยเดี๋ยวผมมีพยาบาลนี่หว่าอยู่ตรงแมทเทพอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปอุ้ยโดนด้วยโห แล้วโค้งๆมาโดนผมได้ไงวะเนี่ย ไปไหนวะ เหมือนจะยังไล่ผมอยู่แต่ว่าผมไม่เห็นตัวโอเคมาละตรงนี้ผมจำได้ว่า พยาบาลผมหล่นตรงนี้ โดนปะไม่โดนใจเย็นเดสอง โอเคเก็บมีเข็มแดงนะผมเราสามารถจิ้มได้นะ ผมหาจังหวะจิ้มเข็มแดงแล้วกัน โอเค จิ้มเลยแล้วกัน ใจเย็นไม่โดน <laughs> โอเคเพื่อนรีบปั่นเลย2เครื่องเนี่ย อ๋อ ยาวๆกระโดดได้ครับผมตัวนี้คือแมทเทพ ที่เราเล่นได้อย่างนานโอเคตอนนี้เราจะหายเจ็บโอเคหายเจ็บแล้ว เขาตีผมได้นะไม่เป็นไรโอเคสวย เราฉีกเลยครับผม ฉีกเลยฉีกเลย ฆาตกรคงงง หายเจ็บได้ไงก่อนเอ้ยเหมือนจะหลงอะ <laughs> เขาหาผมไม่เจอเฉยเลย อะไรวะน่ะไปเอารูบิกเหรอ เฮ้ยไปทางรูบิกด้วยนะน่ะ เหมือนจะโอเคไม่เอานะครับผมเขาไม่รู้หรอกว่ารูบิกเกิดตรงนั้นนะครับผม เราไปแกะเองดีกว่า เขาไปกลาง map ตอนนี้เขาคุมเครื่องได้ไหมวะเครื่องตัวนี้ก็ยังไม่ปั่นนะ เนี่ยเครื่องมันอยู่ฝั่งบ้านใหญ่หมดเลยเว้ย คือเพื่อนปั่นบ้านเล็กกันหมดเพราะว่าผมเล่นแต่อยู่ฝั่งบนไง โห โอเคขอแกะก่อน หาแกะปลอดภัยที่ปลอดภัยตรงนี้น่าจะได้อยู่ โอเคแกะเลยแล้วกันบอกว่าเขาจะไม่มาเฮ้ยมาเฉยโอ้โหครั้งนี้มาเฉยเลย โอเคอยู่ข้างหลังนะครับผมเราไป โอ้แล้วเพื่อนโดนตี เอาผมปะเนี่ยโอ้โหจิตใจมันแน่วแน่ว่ะคนเนี้ยคือเป้าหมายมันชัดเจนตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วไง โอ้โหโอเคผมดีที่ผม save ไม้ตรงแมทเทพได้อยู่เอ้ยโอ้โหโดนด้วย ทันปะเนี่ยโอ้โหแก่ยากซะด้วยโอเคเราน่าจะตายยากได้อยู่ไม่มองหลังด้วยผมเนี่ยไปแล้วก่อนแล้วกัน ไปเล่นแมทเทพได้ด้วยผมนี่ save ไม้แมทเทพไว้เอ้ยไม่เอาอ่ะ โอเคไม่เอาต้องหา boon ก่อนแล้วเนี่ยเฮ้ยเพื่อนโดน ตรงนี้ไม่มีโทเทมเหรอวะไม่มีด้วย โอเคหาโทเทม boon ก่อน เหมือนเพื่อนจะ boon ไว้บ้านเล็กนะครับผมโหผมต้องวิ่งไปบ้านเล็กเลยปะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีโทเทมเลยวะผมหาไม่เจอเลยอ่ะงั้นไป boon ไปใช้ boon เพื่อนก็ได้เอ้ยแล้วรูบิกเกิดตรงนั้นพอดีเลยวะ อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดไหนวะน่ะผมหารูบิกไม่เจอโอเคไปฮิวกับเพื่อนก็ได้วะ ตรงนี้ ผมจะเก็บรูบิกก่อนดีกว่าปะ แต่ว่าเขาก็ถ้าเขา warp มานี่ผมล้มเนี่ยไม่มีตายยากเลยขอฮิวก่อนแล้วกัน โอเค โอ้โหแล้วล้มไปเลยน่าจะอุ้มหรือเปล่าถ้าอุ้มผมจะแกะนะโอเคอุ้มแล้วนะครับผม แล้วก็แกะได้ มันจะอุ้มโอเคแกะเลยครับผมไม่น่าจะ warp มาได้ สวย ยาวๆตอนนี้คือเขา เกมเราถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับผมเซอร์เนี่ย เพราะเหลืออีกเครื่องเดียวเองอะแต่ว่าโดนคุมโซนนิดหน่อย <laughs> โอเคมาเพื่อนฮิวให้ เพื่อนก่อน โอเคไปเราก็ลุยต่อครับผมเครื่องอยู่ฝั่งบ้านใหญ่หมดเลยคือปั่นไฟยากมาก เดี๋ยวเขาจะไล่กันอยู่ผมไปปั่นเลยเครื่องไหนบ้างวะเนี่ย โอเคมีอยู่ตรงนี้เครื่องนึงนะผมเราสามารถปั่นตรงนี้ได้ เนี่ยปั่น2ไงรวดเร็วทันใจ ล้มไปแล้วคนนั้นน่ะ เหมือนจะห่วงเครื่องนะผมใช่ปะนี่ไงมาแล้ว ห่วงเครื่องคนเนี้ย โคตรห่วงเลยเครื่องเดียวเอง โอเคเขาไล่คนนั้นด้วยครับผมเดี๋ยวผมฉีกไปช่วยดีกว่า เราวิ่งมาทางเดียวกันด้วยไง <laughs> วิ่งมาลายเดียวกันด้วย เดี๋ยวละโอเคเขาพังเครื่องเราดึงเลย พังเครื่องก็ดึงเลยเขาห่วงเครื่องนั้นมากๆรูบิกเกิดแล้วด้วยแต่ผมจะไปปั่นไง เขาไปเล่นอยู่ตรงรูบิกแล้วนะ โอเคผมรีบปั่นก่อนแล้วกันโอ้โหกลับมาไง ห่วงเครื่อง ฆาตกรห่วงเครื่อง <laughs> ต้องมีคนไปปั่นบ้านใหญ่แล้วเนี่ยโอเคกระโดดไปกระโดดกลับไงเพื่อน ใจเย็น เฮ้ยน่าจะโดนก่อนหนึ่งที โอเคน่าจะโดนก่อนหนึ่งทีแล้วผมก็ฉีกได้72ไม่ได้วะ โอ้โหแล้วเขาก็ไปพังเครื่องยาวๆ ทำไงดีวะเนี่ย ปั่นไม่ได้นะผมตอนนี้คือแต่ว่าอาจจะแอบได้อยู่ กลับมาปะโอ้แล้วกลับมาคุมเครื่อง โห โอเคไล่ผมนะครับผมผมว่าผมควรลากไปเล่นฝั่งบ้านเล็กดีกว่านะครับผมถ้าเล่นฝั่งบ้านใหญ่เนี่ยเพื่อนจะปั่นไม่ได้นะเพราะจะคุมโซนได้เอ้ยเปิด skill ใจเย็นเพื่อน ยังพูดไม่จบเลย โอเค ไปบ้านเล็กดีกว่านะเล่นฝั่งบ้านใหญ่ไม่ได้ครับผมเราลากมาแล้วกัน ไม่เอาโอ้โหดูดิเขาแบบห่วงจัดงั้นผมฮิวก่อนแล้วกันไม่มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย โอเค ฮิวก่อนนะครับผมเราต้องรีบฮิวก่อน ดีที่เขาไม่มีกระทืบเครื่องแรงนะผมถ้าเขามีกระทืบเครื่องแรงเราจะเล่นยากกว่านี้มากนะเพราะว่านี่เขาไม่มีมันก็เลยแบบเครื่องเลยลดไม่เยอะนี่ครับผม แล้วเพื่อนไปล้มฝั่งโน้นเลยไง โอ้โห ผมจะปั่นเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย โอเคยังเหลือเยอะอยู่นะยังได้อยู่ เหลือตั้ง50 เปอร์ แล้วเขาจะมาปะเนี่ยโอเคผมรีบปั่นกันเลยเฮ้ยมา เนี่ยเขาห่วงเครื่องปั่นไม่ได้ เขามาเช็คเครื่องตลอดเลย แล้วเรากลับไปวะแบบนี้ผมก็ปั่นนะบอกเลย ผมปั่นยับยับมีคนไปดึงไหมวะต้องมีคนดึงล่อถ้าแบบมีคนดึงล่อนี่จะ perfect มาก ผมรีบปั่นผมไม่สนอะไร ผมไม่สนอะไรแล้วตอนเนี้ย เนี่ยเขาก็เดินกลับมาเช็คเรื่อยๆนะครับผม โอเคมีคนดึง สวยน่าจะกลับไปหาคนดึงนะครับผมเขาน่าจะกลับไปซ้ำนะเพราะว่าเพื่อนอีกคนนึงจะตายแล้วนะ รีบปั่น โอเคน่าจะเสร็จนะกว่าจะเสร็จผมต้องไปหาบล็อกให้เพื่อนแล้วเนี่ย คนนั้นก็คือจะตายแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โหไปจุกไหนวะเนี่ยล่าสุดผมเหมือนจะเห็นวิ่งมาฝั่งนี้นะผม อยู่ไหนเอ่ยโอเคตรงนี้พอดีแมทเทพดีที่ผม save ไม้ไว้ให้เพื่อนเล่นนะเนี่ย ถ้าผมพับไปต้นเกมนี่คือเพื่อนไม่มีที่เล่นเลยนะ เดี๋ยวผมต้องรอบล็อกให้นะครับผมถ้าเขาวิ่งมาแล้วพับไม้นี่น่าจะได้อยู่นะ ฆาตกรแบบยึกยักไปมาไง ยึกยักไปมาพับไม้เพื่อนพับเลย โอเคสวยอ้าวแล้วผมตัดโซ่ให้ ตัดโซ่ให้ อุ้ยแล้วโดนเองด้วย โอเคครับผมจะบล็อกให้เพื่อนนะครับผมเพราะว่าคนนี้จะตายละ เหมือนตรงนี้จะมีไม้โอเคมีไม้อยู่เพื่อนระวัง ระวัง เอาเลย โอเคผมบล็อกให้อุ้ยโอ้โหเราพับ พับดักหน้าผมเฉยเลยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยตัวใครตัวมันนะเพื่อน น่าจะรอดอยู่นะใช่ปะตรงนั้นมีไม้อยู่เลยครับผม ถ้าเขาแบบเข้าไม้อะนะผมไปฮิวก่อนดีกว่า ผมต้องรีบฮิวเดี๋ยวไปบล็อกให้อีกทีเอ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยวะ โอเคบูนเดียวนี่ใช้ประโยชน์มากผมนี่ยังไม่ได้จุดเลยนะ เพื่อนไม่น่าจะรอดว่ะผมว่า <laughs> โอเคแล้วเขาก็ไม่อุ้มด้วยนะฆาตกรคือเขารออะไรวะน่ะ นอนตรงไม้เหรอ หรือว่าอะไร โอเคงั้นผมดึงเลยได้ไหมเนี่ย ดึงเฮ้ยดึงไม่ได้โอเคดึง โอ้โห เพื่อนบอกจะเพื่ออะไร โอ้โหผมไม่ได้แล้วว่ะต้องออกว่ะไม่งั้นผมล้มแทนแล้วเนี่ย โอเคมันต้องยอมทิ้งหนึ่งคนนะครับผม เพราะว่าไม่ได้จริงๆ <laughs> โอเค น่าจะต้องทิ้งจริงๆแล้วนะครับผม โอ้ยโอ้โหแล้วโดนด้วยไงตัดโซ่ให้เพื่อน โอเคครับผม GG เอ้ยออกได้ปะเนี่ย โอเค โอ้โหนึกว่าจะออกไม่ได้ น่าจะบวกอยู่นะแต่ว่าผมไม่ได้ปั่นไฟสักเครื่องเลยนะเอาจริง ก็นิดเดียวเองเพื่อนขยันลากมาด้วยไงตรงเนี้ย ขยันลากมาจริงๆจะเสร็จอยู่แล้วเครื่องเดียวเอง เขากลัวผมโดดลงไปวะ ขึ้นมาปะเนี่ยที่ไหนวะ โอเคเหมือนจะขึ้นมาไม่พังเครื่องด้วยสวยเลย โอเคโดดจุกเด็กคมคม จุกเด็กคมคมปลาเดี๋ยวผมฉีกออกให้เพื่อน ต้องให้เพื่อนปั่นได้นะครับผมเราฉีกออกดีกว่า ตรงนี้ยังเล่นได้อยู่ กระโดดหน้าต่างไปก่อน ยาวๆยาวๆตอนนี้เจอทีไรกระตุกทุกทีเลยนะ คือเจอทีไรกระตุกทุกทีเป็นตัวที่แก้ทางบูนฮิลได้นะครับผมตัวอ้วกเนี่ยเพราะเรามันฮิวไม่ได้อะ <laughs> มันก็เลยแบบไม่รู้จะฮิวทำไมพักไปก่อน โดนเฉยเลยว่ะ โดนตันหน้าเฉยเลย ข้างหน้ามีไม้แต่ผมจะขอวนลงไปเล่นใหม่ก่อน เราสามารถวนจุกเด็กตรงนี้ได้ครับผม กระโดดลงไปโอเค ข้างหน้าก็มีไม้อยู่ คนนี้ผมไม่ได้จุกไม่รู้ว่าเขากลัวไหมหรือเปล่าลองดูโอเคเหมือนจะกลัวอยู่นะครับผมฉีกเลยครับผมเฮ้ยตียัดไม้ <laughs> ตียัดไม้เฉยเลย โอเคกลับมาตรงนี้เล่นยากแล้วผมไม่มีตายยากแล้วด้วย โหแย่ละ แย่ละ กระโดดจริงแล้วผมกระโดดจริงสวยเพื่อนติดเลย เฮ้ยได้ปะเนี่ย โอ้โหไม้ตรงนี้มันช่วยอะไรได้ปะเนี่ยถ้าผมตันไม่ได้คือผมจบละ โอเคยังได้อยู่ <laughs> ยังตันได้อยู่ โอเคไปครับผมเรายื้อเวลาให้เพื่อนเปิดประตูแล้วกัน เราสามารถเล่นตรงนี้ได้ครับผม เขาเหมือนจะกลัวไม้อยู่นะทำไปเล่นโอเค วนได้อยู่วนได้อยู่ เฮ้ยหลอกไฟทำไมวะน่ะ <laughs> หลอกไฟทำไมแล้วผมหลอกกลับอุ้ยโอ้โหยัดไม้แย่แล้ว โอ้โหทีนี้ยัดไม้เฉยเลย อยู่ดีก็อยากจะยัดขึ้นมา <laughs> อะไรวะเนี่ย สวยเพื่อน ไปครับผมตอนนี้เปิดโทรศัพท์ผมไม่ทำงานแล้วนะเพราะว่าเพื่อนเปิดประตูแล้ว แล้วก็มีแทงหลังอยู่ เขาอยู่ไหนก่อนฆาตกรตอนเนี้ย หาฆาตกรอยู่เหมือนจะนี่ไงโอเค ไปเจอเพื่อนผมออกเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ออกเพื่อนออกได้มั้ยน่า เหมือนเพื่อนจะออกได้อยู่นะคิดว่านะ โอเคเจ็บแล้วด้วยต้องเสียตายยาก <laughs> เฮ้ยทันไหมนะผมบล็อกให้ไม่ได้แล้วเนี่ยผมเจ็บอยู่เอ้ยเดี๋ยวผมมีแทงหลังนี่หว่าลืม แต่เขาจะให้ผมแทงหรือเปล่าเพื่อนคานมา เขาบีบผมออกมาฆาตกรบีบ โอเคครับผม GG โดนฆาตกรบีบนะโดนฆาตกรบีบ
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้